สวัสดีครับผม ผมรับปากพี่คนนึงไว้ว่าจะมาสอน เย็บ รองเท้าสตั๊ดว่าเย็บยังไงนะครับ ขั้นแรกเลยก็ประมาณนี้ นี่คือสายนะ สายสีแดง เอาขี้ออกมา ก็จะเอา ประมาณเนี้ย ประมาณสุด สุดแขน แล้วก็ตัดได้เลย แต่ผม เนี่ย แล้วก็แทงก่อนเลย รอย เนี่ยเราก็ เวลาเราแทงอ่ะเราไม่ต้องเอาชิดขอบจนเกินไปนะเราก็เอากลางๆเพราะว่าจากที่ผมเคยใช้อ่ะ ถ้าเย็บหมิ่นขอบเกินไปนานๆไปขอบแตกเราก็เอาลงลงมาหน่อย อ่ะเดี๋ยวไปเย็บกัน นี่ก็แทงเลยนะ เราก็จะได้แบบนี้มา เส้นคู่ นี่เขาเรียกว่าเส้นคู่ นะ แล้วก็ดึงมา ดึงหัวไหล่เราอะ อย่างผมก็สุดหัวไหล่พอดีอะมันจะได้พอดี ส่วนเงื่อนเงื่อนตรงนี้ก็ ปกตินะ ไม่รู้เขามัดกันยังไงแต่อย่างผมก็มัดเงื่อนตาย ก็ เอา สาย ไปไปไปพาดอีกสายหนึ่งแล้วก็ทำเป็นห่วงแล้วก็รัดแค่นั้นแหละ ไม่รู้สุดใครจะทำไงน่าจะสุดผมทำทางนี้แล้วกัน สุดเป็นห่วง แล้วเราก็มัดเงินตายเลย เนี่ย เงื่อนมันก็อย่างเงี้ย แล้วก็ดึงให้สุด ถ้ามันสุดถ้ามันสุดมือเราปุ๊บก็ถือว่าโอเคละ เวลา เย็บอะเราก็ดูเส้นด้วยนะเส้นตรงเนี้ย ให้เส้นมันตรงๆกันอะเวลาดึงอะมันจะเส้นมันจะตรงสวย ส่วนระยะเข็ม ก็ประมาณ สามถึงสี่ อยู่ที่คนชอบบางคนก็ชอบแบบทีๆบางคนก็ชอบแบบห่างๆอย่างผมนี่ก็ประมาณสัก สี่จุดห้า สี่ กำลังดี เนี่ยนี่ก็แทงมาเลยนะ ปึ๊บแล้วก็นี่นี่เวลาที่ที่ที่ผมเนี่ยจะใช้ นิ้วอย่างนี้ แล้วเราก็วัดระยะห่างไปเลยว่าเราอยากได้เท่าไหร่ เนี่ย แล้วก็ทำเป็นตะขออีกข้างนึงก็จะเป็น ตะขอนะแล้วก็เกี่ยว ปุ๊บแล้วก็ดึงมานะพอดึงมาปุ๊บจะได้สองเส้นปุ๊บเราก็ดึงลง เนี่ยเวลาเราดึงสายปุ๊บใช่ไหมเส้นนี้นะ ดึงให้ตึง ดึงให้ตึง ห้ามหย่อน ดึงปุ๊บแล้วก็ดึง มือมือซ้ายแล้วก็ดึงลง ค่อยๆดึง ปุ๊บ ถ้ามันไม่ตรงปุ๊บก็ดึงขึ้นมาใหม่ แล้วก็ดึงลง มันก็จะได้ประมาณเนี้ย เห็นปะ แล้วก็แทงใหม่ทำเหมือนเดิมมือ มือไงอย่างนี้ ชอบ ชอบแบบสั้นแบบยาวก็แล้วแต่เรา ถ้าอย่างเราจะทำแบบไปขายงานลูกค้าก็มันก็ต้องสวยหน่อย ถ้าอย่างเราเย็บเอาไว้ใช้เองก็สเปะสปะได้ขึ้นลง ปึ๊บใช่ปึ๊บ ปึ๊บ นะ มันก็จะประมาณเนี้ย เราก็เย็บของเราไปเรื่อยไปเรื่อย เดี๋ยวก็เก่ง พอชำนาญแล้วเดี๋ยวก็ ไปรับงานได้แล้ว ดึงให้ตึงเนี่ยขวาเนี่ยดึงให้ตึง แล้วก็ซ้ายแล้วก็ดึงลงนะ พอได้ไหม แต่บางคนไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องอันนี้มากนะ เพราะว่าบางทีรองเท้าบางที ขอบมันมันกรอบบางทีมันก็อาจจะยืดหย่อนเป็นธรรมดาปกติ เราก็เย็บของเราไปเรื่อยใครถนัดซ้ายก็ทำข้างซ้ายอย่างผมถนัดขวา ค่อยๆไป เราก็เย็บไปของเราไปเรื่อยๆนะ ถ้าเราดึงตึงอ่ะ สายอ่ะมันจะสวยมันจะไม่หย่อน ต้องดึงแบบตึงๆออกแรงเยอะๆถ้าชอบก็อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะครับผม ไปแล้ว